สวัสดีครับวันนี้เราจะมาพูดถึงมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงนะครับ มะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงนะครับมีความสำคัญยังไงนะครับมีความสำคัญที่ว่าอัตราการเสียชีวิตถ้าเกิดว่าเป็นแล้วเนี่ยมีอัตราการเสียชีวิตที่สูงนะครับและในปัจจุบันเราก็พบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับโรคนี้มีได้ตั้งแต่ว่าไม่มีอาการนะครับจนถึงขั้นมีอาการและมีอาการเยอะนะครับ ขั้นที่ไม่มีอาการนะครับเราสามารถตรวจได้ด้วยการทำการส่องกล้องนะครับแต่ว่าเราอาจจะคัดกรองเบื้องต้นด้วยการตรวจอุจจาระนะครับคนไข้ที่มีอาการจะแบ่งออกเป็นภาวะฉุกเฉินและไม่ฉุกเฉินนะครับคนไข้ที่มีอาการแต่ไม่ฉุกเฉินอาการที่น่าจะต้องมาพบแพทย์นะครับก็คือมีท้องผูกสลับท้องเสียนะครับมีท้องผูกอืดแน่นท้องคลำได้ก้อนในช่องท้องนะครับซีดอ่อนเพลียถ่ายไม่ออกหรือถ่ายเป็นเลือดนะครับอันนี้มีอาการก็ให้มาพบแพทย์มาตรวจได้เลยนะครับซึ่งจะทำให้เราเจอโรคแล้วก็รักษาได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรนะครับก็จะมีคนไข้ที่มาในภาวะฉุกเฉินไม่ว่าจะเป็นลำไส้ทะลุนะครับหรือว่าลำไส้อุดตันซึ่งการผ่าตัดในคนไข้ภาวะฉุกเฉินจะทำให้เกิด อัตราการเสียชีวิตที่มากกว่าคนไข้ที่ผ่าตัด ในภาวะไม่ฉุกเฉินหรือคนไข้ที่นัดมานะครับ หมอก็เลยคิดว่าถ้าเราสนใจตัวเองนะครับในคนไข้ที่มีความเสี่ยงนะครับคนไข้ที่เกินอายุเกิน50ปีนะครับคนไข้ที่มีประวัติในครอบครัวเป็นมะเร็งหรือว่ามีอาการนะครับก็แนะนำให้มาตรวจนะครับ อาหารที่เสี่ยงนะครับคืออาหารพวกแปรรูปเนื้อแดงแปรรูปหรืออาหาร ที่ปิ้งย่างเพราะว่าพวกนี้มันจะมีการไหม้เกรียมมีสารก่อมะเร็ง แล้วก็พวกแอลกอฮอล์แนะนำให้หลีกเลี่ยงนะครับ มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยอาการเริ่มแรกถ้าเริ่มจริงๆนี่คือไม่มีนะครับเพราะว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยจะเริ่มจากการที่มีติ่งเนื้อก่อนนะครับแล้วพัฒนากลายเป็นตัวมะเร็งนะครับอาการระยะแรกนะครับอาจจะไม่มีนะครับหรือถ้ามีระยะแรกเล็กน้อยก็คืออาจจะเป็นพวกอืดแน่นท้องนะ อาการถ่ายผิดปกติไปเช่นเราเคยถ่ายได้ทุกวันแล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นไม่ถ่ายทุกวันและต้องกินยาระบายหรือว่ามีอาการถ่ายเป็นเลือดนะครับอันนี้ก็เป็นอาการระยะเริ่มต้นนะครับ วิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับในปัจจุบันเนี่ยเรามีอยู่3วิธีนะครับวิธีแรกก็คือ ตรวจโดยใช้การตรวจอุจจาระนะครับ ตรวจดูเม็ดเลือดแดงที่แฝงอยู่ในอุจจาระนะครับเป็นวิธีการตรวจทางห้องวิทยาศาสตร์นะครับถ้าผิดปกติก็จะทำการตรวจส่องกล้องหรือสวนแป้งต่อไปนะครับอันที่2คือสวนแป้งลำไส้ใหญ่ด้วยแป้งแบเรียมนะครับอันนี้จะไม่เจ็บนะครับ แต่อาจจะมองไม่เห็นชัดเท่าการส่องกล้องนะครับวิธีที่3คือการส่องกล้องลำไส้ใหญ่นะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดนะครับและก็มีประโยชน์นะครับนอกจากวินิจฉัยว่าจะเป็นมะเร็งหรือไม่เป็นถ้าเราเจอติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่เราสามารถตัดติ่งเนื้อนี้ออกก่อนที่ติ่งเนื้อนี้จะกลายเป็นมะเร็งนะครับซึ่งติ่งเนื้อช่วงแรกๆที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้คนไข้ไม่มีอาการแต่ถ้าเรารู้ก่อนเราตัดก่อนคนไข้ก็โอกาสเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงก็น้อยลงครับ คนที่ตรวจคัดกรองนะครับเราจะแยกออกเป็น2ความเสี่ยง1คือความเสี่ยงปกติ2ก็คือความเสี่ยงสูงนะครับความเสี่ยงปกติที่เราคัดกรองกันทั่วๆไปนะครับก็คือคนไข้อายุเกิน50ปีนะครับโดยที่อาจจะไม่มีอาการหรือมีอาการก็ได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือความเสี่ยงสูงความเสี่ยงสูงเนี่ยแนะนำให้มาทุกคนนะครับคือกลุ่มคนที่มีประวัติมะเร็งในครอบครัวโดยเฉพาะมะเร็งพวกเกี่ยวกับรังไข่เต้านมลำไส้นะครับอันนี้ควรจะต้องมาเลยนะครับโดยเฉพาะถ้า มีญาติใครที่เป็นนะครับ10 ปีก่อนที่ญาติจะเป็นเนี่ยแนะนำให้มาตรวจนะครับเพื่อเราจะได้รู้ก่อนรักษาก่อนนะครับ